ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ภาพจาก 200 สมาชิกวุฒิสภาสะท้อนถึงเลือกตั้งทั่วไป 2570 นะครับก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าวันนี้นะครับหน้าตาของนะครับสมาชิกนะครับ200นะครับสวทั้ง 200 คนนะครับประธานสภารองประธานสภาคนที่ 1 และรองประธานสภาคนที่ 2 เราก็ได้เห็นหน้าค่าตากันเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ถึงการเมืองนะครับก็เรียกว่าบอกได้ว่าการวิเคราะห์เอาไว้จนถึงปีนะครับการเมืองนะครับการเลือกตั้งทั่วไปถึง 2570 เลยนะครับว่าแนวทางจะออกมาเป็นยังไงสถานการณ์จะออกมาเป็นไงอะไรเป็นไงก็อย่างที่บอกว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองนะครับเป็นมุมมองทางการเมืองของแต่ละคนซึ่งแน่นอนครับว่าเราก็ฟังและก็ลองวิเคราะห์ดูไม่จำเป็นจะต้องเชื่อหรือจะเชื่อก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นการวิเคราะห์มุมมองทางการเมืองเท่านั้นเองนะครับภาพจาก200สมาชิกเนี่ยวุฒิสภาสะท้อนถึงเลือกตั้งทั่วไป 2570 การได้รับเลือกด้วยคะแนนอันท่วมท้นไม่ว่าจะเป็นนายมงคลสุรสัจจะไม่ว่าจะเป็นพลเอกเกียงศักดิ์นะครับศรีรักษ์ไม่ว่าจะเป็นนายบุญส่งน้อยโสพลในตำแหน่งประธานรองประธานวุฒิสภาคือรูปธรรมในการยืนยันนะครับความเป็นจริงแห่งอำนาจทางการเมืองที่ดำรงอยู่ในวุฒิสภา แม้มิได้เป็นอำนาจเบ็ดเสร็จนะครับแต่ก็ใกล้เคียงอย่างยิ่งนี่คือขนบและความเชื่อในทางการเมืองอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการพัฒนาแม้จะน้อยนิดเมื่อเทียบกับอดีตในยุคของพลเอกเปรมตินสุรานนท์ในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากะนั้นนะครับยังถือว่าฝ่ายที่กลุ่มอำนาจอยู่ในมือกำชัยมาจากโครงสร้างของการเลือกที่แม้จะกำหนดโดยมีรากฐานจากความคิดมาจากขบวนการรัฐประหารนะครับแต่ก็ยอมรับในความสามารถในการบริหารจัดการอาจก่อให้เกิดการหดหู่นะครับหากมองจากด้านจากคนกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าสวพันธุ์ใหม่ แต่นี่คือความเป็นจริงและความเป็นจริงในกระสวนเช่นนี้นะครับกำลังดำรงอยู่อย่างเป็นบรรทัดฐานเตือนความคิดทางการเมืองก่อนรัฐประหารหากประสบเด่นชัดในขบวนการการเลือกตั้งในอนาคตอันใกล้ต้องยอมรับว่าสภาพความเป็นสมัยใหม่ในทางการเมืองทางสังคมไทยมิได้เป็นไปอย่างอริยะตามธรรมเนียมของประชาธิปไตยอย่างเคร่งครัดแต่สภาพเช่นนี้ก็รู้ว่านะครับ แต่สภาพเช่นนี้ก็รับรู้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 2560 และเด่นชัดยิ่งในรัฐธรรมนูญ 2560 นี้กะนั้นการไม่ยอมจำนนนะครับของคนบางพรรคการเมืองก็สร้างโอกาสให้กับพรรคไทยรักไทยและไม่ยอมจำนนของบางพรรคนะครับการสร้าง การไม่ยอมจำนนของบางพรรคการเมืองก็สร้างโอกาสให้กับพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลเมื่อเผชิญกับการสกัดอย่างสำคัญจากรัฐประหาร2ครั้งอาจมีการปรับยุทธวิธีโดยเฉพาะของพรรคเพื่อไทยขณะที่พรรคก้าวไกลก็ยังยืนหยัดในยุทธศาสตร์ของตนสถานการณ์การเลือก200สมาชิกวุฒิสภาคือตัวอย่างบนเส้นทางแห่งการต่อสู้ก่อนเข้าสู่นะครับพื้นที่ท้องถิ่นและการเลือกระดับชาติสมรภูมินะครับหลังเดือนพฤษภาคม 2570 นะครับจึงแหลมคมอย่างยิ่งยวดภาพที่เห็นในปัจจุบันก่อให้เกิด2แนวรบทางการเมือง 1. พรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทย 1. พรรคก้าวไกล พรรคการเมืองอื่นล้วนดำรงอยู่ดำเนินในบทประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยที่อยู่ในฐานะเป็นรัฐบาลจึงเล่นบทในการบริหารพรรคก้าวไกลก็อยู่ในฐานะเป็นฝ่ายค้านจึงเป็นบทในการตรวจสอบการควบคุม อาจมีสถานการณ์แทรกซ้อนเกิดขึ้นใน2ทางแยกนะครับแต่มั่นใจได้ว่าทิศทางใหญ่ทางการเมืองไม่น่าจะพ้นจากการต่อสู้2แนวรบนี้อันนี้ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์และวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าการเมืองต่อจากนี้จะมีการจะสู้กันใน2แนวรบนี้อย่างแน่นอนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ